ทิกเกอร์ นึกยังไงถึงพาแม่มาช็อป
อ่าเพราะวันที่ ห้า ถึง สิบสี่ สิงหานี้ อย่าลืมสร้างโมเมนต์ดีๆกับคุณแม่กันนะครับ ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศเขามีโปรโมชั่นดีๆเพียบ
ค่ะ และสมาชิก The วันนะคะ รับสิทธิพิเศษอีกมากมาย
รับเครดิตเงินคืนหรือผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน และสิทธิประโยชน์อื่น ๆ จากบัตรเครดิตและพันธมิตรที่ร่วมรายการ สิบ Top Spender ที่มียอดใช้จ่ายสะสมสูงสุด ขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท ในหมวดแฟชั่น บิวตี้ และคอสเมติก รับฟรีบัตรกำนัล บัตรชมภาพยนตร์ และของขวัญพิเศษจากแบรนด์ชั้นนำมากมาย พิเศษสุด ๆ เฉพาะวันแม่ สิบสอง สิงหาคมนี้เท่านั้น ช็อปครบ ห้าร้อย บาทขึ้นไป ต่อหนึ่งใบเสร็จรับฟรี Viu Premium Code สามสิบ วัน นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นจากร้านค้าและกิจกรรมพิเศษมากมายที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลทั่วประเทศค่ะ
อย่าลืมนะครับวันแม่ปีนี้พาแม่มาเก็บโมเมนต์ดีๆกันนะครับ เพราะทุกโมเมนต์กับแม่มีความหมายเสมอครับ